สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่สนามมอเตอร์คอร์สนะครับคลองกระเฉดนะครับที่ระยองเพื่อพามาดู dyno ที่บอกว่าตอนนี้กำลังเป็นที่ขายดีเลยนะฮะก็คือ API Dyno Lab นะครับเป็นเครื่องมือ test วัดแรงม้านะครับที่ตอนนี้กำลังผลิตไม่ทันเลยนะครับแล้วก็มีคนซื้อไปจำนวนเยอะมากนะครับใครที่ซื้อกับ เอ พี ไอ ก็เตรียมเป็น Dyno เอ พี ไอ Point ที่เราปักหมุดไว้ให้ในเว็บไซต์วันนี้เราพามาอีกหนึ่งท่านนะครับที่ซื้อไดโน่เราไปเป็นทั้งนักขี่นักแข่งเป็นช่างแล้วเปิดโรงกลึงด้วยเขาใช้ไดโน่เนี้ยกับอาชีพเขายังไงได้บ้างแล้วก็มีประโยชน์และเกิดประโยชน์อะไรกับเขาบ้างนะครับวันนี้เราพาไปพบกับน้าเอกน้ำลึกเลยครับสวัสดีครับน้า
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พามาเยี่ยมชมไดโน่หน่อย
สวัสดีครับ ครับ
ไม่ได้ไปที่โรงกลึงนะแต่พามานอกสถานที่
ครับ ได้ได้
ไดโน่นะเคลื่อนที่ได้จริงป่ะ
ขึ้นที่ได้จริงไปไหนก็ได้
ไดโน่สองร้อยสามร้อยโลเนี่ยนะ
ใช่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 คิดตั้งแต่แรกครับก่อนซื้ออยู่แล้วว่าจะต้องทำให้มันเคลื่อนที่ได้
โอเควันนี้เรามาดูกันนะครับไดโน่ที่เคลื่อนที่ได้นี่เลยครับไดโน่เป็น
อ่า
ไอเดียดีมากนะครับก็คือเอาไดโน่เนี่ยเข้าไปอยู่ในตู้เนาะ
ตู้อ่าตั้ง
ตู้ที่เอาไว้ขนรถ
ใช่ที่แรกผมตั้งไว้เพื่อขนรถไปแข่งต่างจังหวัดเวลาไปแข่งมอเตอร์คอร์สแข่งไซเคิล
อ๋อ
พอมาแล้วเฮ้ยมันน่าจะมีประโยชน์มากกว่านั้นเราก็ทุบได้เหมือนเดิมแหละเพราะว่าเรามีชั้นให้วางอยู่แล้วเดี๋ยวพอเราไปสนามเนี่ยบางทีเราไปไม่มีปัญหาเราก็ใช้ไดโน่ในสนามที่เราไปแข่งได้ด้วยบางทีทำ drag bike อะไร drag bike เนี่ยเราลากไปได้เลยลาก
ขออนุญาตเยี่ยมชมภายนอกก่อนนะครับเยี่ยมชมตู้นี่เป็นตู้ที่น้าตีขึ้นเอง
ได้ได้ได้ ใช่ครับทำเป็น
ทำพวกล้อพวกลากเองช่วงลากเอง
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้ก็ไปซื้อล้อซื้ออะไรมาซื้อเพลามาแล้วก็มาประกอบตัวนี้มันก็จะเป็นไฟเบอร์โครงข้างในเป็นเหล็ก
อ๋อ ทนน้ำทนฝน
ใช่ที่ปัญหาคือต้องทนทนน้ำเพราะรั่วไม่ได้
อ๋อ ตัวไม่ได้
ข้างในเป็นระบบไฟด้วยเดี๋ยวมันมีปัญหา
ใช่ ใช่บางคนเขาถามว่าการทำตู้อย่างเงี้ยเราใช้ขับไปเนี่ยมันใช้ความเร็วได้ประมาณเท่าไหร่
ก็ผมวิ่งอยู่ประมาณร้อยยี่สิบพื้นนะ
ร้อยยี่สิบไม่สายเลย
ไม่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 มันอยู่ที่ตำแหน่งวางเพลาถ้าวางเพลาตรงตำแหน่งกดได้มันวิ่งได้หมดแล้ว
อ๋อ แล้วน้ำหนักไดโน่ที่กดลงมาแล้วนะ
น้ำหนักที่ไดโน่ที่กดออกมาผมว่ามันนิ่งกว่าเดิมอะผมทุบรถเข้าไปนี่ประมาณหกคันอ่ะยัดเข้าไปเนี่ยหกคันในเนี้ย
โอ้ ในตู้เนี้ยนะ
ใช่พอใส่ไดโน่มาแล้วมันก็เหลือสี่คันแต่สัมภาระเราก็ไปใส่ในในรถกระบะ
อ๋อ แจ๋วเลยนะครับเนี่ยครับภายนอกเดี๋ยวอินเสิร์ตดูนะครับเดี๋ยวพาไปดูภายในมั้งครับจะดูตายนะพอมาถึงนะครับเอาแผ่นวางเนาะนี่นี่
ครับ
ดี ไอ วาย สุดๆ
อันนี้เอาไว้เวลาเรานอน <laughs> เอามันมันจะมีชั้นนอนใช่ไว้ปิดไว้ปิด
<laughs> เอาไว้ปิดใช่ไหม เขาเรียกว่ารางโปรเจคเตอร์
ใช่ใช่เป็นโปรเจคเตอร์อ่า
รางโปรเจคเตอร์ข้างในบุโฟมนะครับเอาไดโน่ตั้งปึ้ง
ใช่ ใช่
บุโฟม
ครับ
จะเห็นช่องตรงนี้
เอาไว้เวลาคือเราจูนแล้วมันมันมันเลยหัว tuner จะต้องเข้าไปอยู่แล้วนั่งสบาย
อ๋อ เวลานั่งก็จะสบายขึ้น
ใช่ครับคือ
อันนี้นะทำเพื่อทะลุมันขึ้นไปแล้วก็
ใช่
อัดอัดไฟเบอร์ไป
ใช่ครอบ
ด้านนี้ก็เป็นชั้นวางเนาะ
ชั้นวางคอมชั้นวางอุปกรณ์พวกเมาส์พวกบอร์ดอะไรพวกเนี้ย
เวลาเข็นรถก็มีสะพานแล้วก็ขึ้น
ใช่มีสะพานยาวเข็นขึ้นไปเพราะเดี๋ยวอนาคตจะทำเป็นเป็นลิฟต์ขึ้นมา
แล้วก็เกาะ สบาย อ๋อเดี๋ยวมีลิฟต์ด้วย
ล็อกขึ้นมาใช่มีลิฟต์เราว่างแล้วก็ทำไปเรื่อย
เดี๋ยวไปดูข้างหน้านิดนึงข้างหน้าเป็นระบบยังไงแบบไหนบ้างอันนี้มีประตูข้างด้วย
ครับ ใช่มีประตูข้างเวลาเราจูนเวลาเราจูนอยู่ที่บ้านเนี่ยเสียงมันดัง
อ๋อ อืม
อันนี้เรามานอกสถานที่เราเปิดเลย
โอ้อันนี้มีเย็นๆด้วยเป็น
ครับ มีแอร์
แอร์บ้าน
ใช่แอร์บ้านติดไว้เลยเพราะว่า
เอาแอร์บ้านขึ้นเลย
ใช่ขึ้นไว้เลยเพราะว่าเวลาเราจูนบางทีเราต้องการเก็บรายละเอียดของรถ บ้านเรามันไม่ใช่ปัญหาอากาศเรารู้ไงจังหวัดอื่นที่ผมไปแข่งรถเนี่ยก็คือต้องการรู้ว่าอากาศจังหวัดอื่นเท่าไหร่จูนผมปรับในห้องนี้ปิดประตูหมดเลยแล้วปรับให้มันได้เพื่อเวลาเข้าสตาร์ทรถกลับไปบ้านเขา
อ่า อ่าอ่า อ่า ครับ
บนเขาอะไรเงี้ยเราปรับอุณหภูมิให้มันได้
เรื่องระบบไฟก็คือเป็นระบบแปลงไฟแล้วก็ปั่นไฟนู่นนู่นปั่นไฟอยู่นู่น
เป็นระบบปั่น ใช่ปั่นมาเลย ปั่นเครื่องปั่นไฟปั่นมาเลย อ่าปั่นยิงตรงมาเลยสองร้อยยี่สิบมาเลยนะครับ
แล้วก็ด้านนี้เป็นระบบพัดลมเจาะเจาะช่องไว้
พัดลมพัดลมจาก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 ช่องหน้าเวลาจูนอยู่เราจะปิดตู้นี้เสียงมันจะเงียบ
อ่า
แล้วพัดลมมันจะเข้าช่องนี้ลมมันจะเข้าช่องนี้จริงๆพัดลมสองตัวนี้มันอยู่ด้านหลังแต่วันนี้เรามานอกสถานที่เราเป่านี้เข้าไปเลยห้องนี้ก็จะมีแอร์อีกตัวหนึ่งไว้ทำงานไว้อะไรมีโต๊ะไว้นั่ง
อ๋อ ครับ อืม อ๋ออันนี้อันนี้เป็นห้องห้องทำงานนี่
ใช่ห้องทำงาน <laughs> ครับ
ก็เป็นไอเดียนะครับสำหรับรูปแบบเดี๋ยวไปพูดถึง
ครับ
dyno กันหน่อยตู้เนี้ยที่น้าออกแบบเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นระบบปิด vacuum
ใช่เป็น vacuum เลยพอเราปิดประตูหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเปิดโบเป่าดูดออกไปปุ๊บทุกอย่างมันเป็นดูดหมดเลย
ดู อ่า อ่าแนวคิดของระบบ
ครับ
vacuum นะครับใช้ลมเป็นพัดลมปัดด้านหลังเป็นดูดอากาศออกแล้วปล่อยด้านหน้าเนี่ยให้ให้ให้ลมเนี่ย
ใช้ลมดูด ใช่ อิสระเลยให้ลมผ่านมา
ข้อแม้ของมันก็คือต้องอุด
ใช่ต้องปิดหมดเลยถ้ามันไม่มี vacuum ปุ๊บไอเสียเวลาเราเบิ้ลอยู่ข้างในเนี่ยมันจะวนอยู่ในเนี้ยอ่าพอมันวนอยู่ในนี้ปุ๊บ
ให้ดี ครับ อ่า ก๊าซคาร์บอนมีเยอะก๊าซ
ออกซิเจนไม่เข้าแล้ว
ออกซิเจนไม่เข้า
อ่าไม่เข้า
แรงแรงม้าก็ไม่มา
ไม่มาอยู่แล้วครับค่อนข้างดี
เพราะฉะนั้นเป็นข้อคิดเลยว่าใครที่จะออกแบบห้องจริงๆไม่ต้องกว้างมากใหญ่มาก
ไม่ต้องฟังมากครับเพราะว่ามันเป็นห้องทำงานสำหรับจูนอะเนาะคนเข้าไปเยอะมันก็ไม่ดีสองคนสามคนเต็มที่แล้วเข้าไปอยู่เนี่ย
เนาะ ตั้งแต่ที่ได้ไดโน่มาเป็นยังไงบ้าง
จบงานได้ง่ายขึ้นไม่ต้องไปขี่อะไรบนถนนหลวงด้วยไม่เดือดร้อนเขา
โอ้อันนี้ข้อสำคัญเลยนะ
ข้อสำคัญเลยครับเวลาทำรถเสียงดัง
ใช่ใช่
อ่าอยู่นี้มันก็ลดลงไปเลย หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยไล่รถง่ายไดโน่ตัวนี้มันตั้งทุกอย่างได้หมดแรงลมแรงต้านมันมีโหลดไฟฟ้าไง
ครับเห็นเมื่อกี้อุปกรณ์มีเยอะแยะเลยก็คือวัดอุณหภูมิเข้าไปได้เอ
ใช่ใช่
เอฟ เข้าไปได้
ใช่ใช่เราขึ้นโชว์หน้าจอหมดเลยเราทำทุกอย่างมันขึ้นโชว์เราจะได้ทำงานง่ายตอบโจทย์ได้ได้ดี
อันนี้ นะครับ ก็พามาของปากของคอเดี๋ยววันหลังจะพามาไล่รถบน dyno กับน้าเอกอีกนะครับเดี๋ยวหาโจทย์มาให้น้าเอกฝากนิดนึงครับใครอยากขึ้น
ครับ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 ยินดียินดี
dyno อยากจะติดต่อทางร้าน
ได้ได้หมดเลยครับว่าถ้าจะมา test หรือว่าจะทำเครื่องยนต์มาหรือจะมาจูนเองจะมาขึ้น test ม้าเองอะไรได้หมดหรือจะให้เราจูนให้ได้ทุกอย่างครับเปิดหมดครับไม่ว่าจะเป็นสายงานไหนอะไรยังไงเราไม่แบ่งแยกมาได้หมดครับละแวกใกล้เคียงโซนชุมแสงอยู่กลางตลาดชุมแสงเลยครับถนนเส้นบ้านบึงแตงต่อสอบถามศูนย์
อ่า
แปด หก หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง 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 ศูนย์นะครับศูนย์ แปด หก หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง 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 ศูนย์นะครับ
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กช่างเอกน้ำลึกครับผมก็
อ่าติดต่อได้
ยุทธนาเอกยุทธนา
ก็เป็นอีกหนึ่งสำนักนะครับบอกได้เลยว่าเจ๋งมากๆโอเควันนี้ขอบคุณน้าเอกมากนะครับสวัสดีครับ
ได้ได้ได้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
และใครที่ดูอยู่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจ APITech นะครับโทรมาสอบถามได้เรื่องไดโน่เรื่องห้องนะครับว่าควรจะทำห้องเท่าไหร่จะมี budget งบเท่าไหร่แล้วเร็วๆนี้มีไดโน่ตัวรุ่นน้องนะครับหกสิบแรงม้านะครับเร็วๆนี้นะครับใครที่อยากได้สนใจสอบถามได้ทางเพจโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่สถานที่หน้าเราจะพาไปชมทั่วไทยจุดไดโน่ของ เอ พี ไอ ทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ
การลูกเดิมโรงงาน